สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel เทพเก้าหนึ่งเทพอมไลฟ์สไตล์นะครับ Channel ที่คุยเรื่องการกินท่องเที่ยวและการช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ gadget หรือว่า iPhone นะครับ Apple ผลิตภัณฑ์ Apple ที่อยู่ในกระแสนะครับ วันนี้นะครับก็มา unboxing นอกสถานที่นะครับ อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Realme นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ edition ที่พิเศษเลยนะครับ ถึงได้เอามา unboxing ให้ชมกันครับ นี่นะครับ Realme นะครับเอ่ออะไรนะ Aramco Formula One Team นะครับ ก็เป็นการ co ระหว่าง Realme กับเอ่อ Aston Martin นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับก็อาจจะพอจะเห็นผ่านตามนะครับว่าไอตัวนี้มันคือเอ่ออะไรนะครับ ก็เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น Dream Edition นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่งคือคือผมมาเที่ยวเกาะสีชังอะดูวิวกันนะนี่แล้วระหว่างที่ไปรอรถที่ห้างโรบินสันนะครับ เพื่อที่ต่อมาต่อเรือที่เกาะสีชังมาข้ามข้ามฟากนะครับ ก็ไปเจอโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ มีวางขายพอดีเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยคุยไปคุยมาโหอยากได้มากทั้งที่เราใช้ตัวนี้มาก่อนนะ จี ที เจ็ด ตัวซึ่งแบบมันเป็นตัวท็อปของมันแล้วเนี่ย แต่เขาทำแบบได้ยั่วใจมากเลยทนไม่ไหวนะครับ ต้องเอามาเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมๆกันนะครับเนื่องมันจากเป็นการถ่ายทำนอกสถานที่นะก็อาจจะเอ่อดูมุมกล้องไม่ได้เหมือนตอนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อันนี้นะครับจำเป็นต้องเปิดกล่องมาก่อนนะครับ เนื่องจากทางเอ่อเอ่อผู้ขายนะครับ เขาต้องลงทะเบียนประกันให้เรานะครับ มันก็เลยต้องเป็นต้องเปิดเครื่องมาดูก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่เป็น unboxing ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ครับอย่างน้อยนะครับ ทุกอย่างก็ยังครบตามที่ควรจะมีในกล่องนะครับ เรามาดูในกล่องพร้อมๆกันนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรให้นะครับ นี่ครับ โอ้อะนี่นะครับ ก็เรียกว่าแพ็กเกจแน่นหนานะครับ กันกระเทือนกันกระแทกนะครับทำไมเขาถึงทำกล่องสีเขียวนั่นก็อาจจะแบบเป็นการเอ่อให้เราเดาได้ พอสมควรครับว่าเอ่อมันต้องเกี่ยวอะไรกับสีเขียวแน่ๆนะครับ คราวนี้คนขายเพราะว่ามันเป็นสีลิขสิทธิ์ของ Aston Martin ครับ ซึ่งไม่มีใครจะเอาสีนี้มาใช้งานได้นะครับนี่ครับที่หน้ากล่องหัวแบบหรูหราหมาเห่านะครับ Aston Martin Formula One Team นะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ ใครเป็นแฟนทีมเอ่อแฟน Formula One เนี่ยก็จะเห็นว่าทาง Aston Martin จะใช้รถสีเขียวนะครับในการแข่งนะครับครั้งครับ ตัว RealmeGT เจ็ด Dream Edition นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ศึกษานะว่า Aramco เนี่ย Formula One Team ใน Aramco นี่คืออะไรนะครับ แต่แน่นอนครับมันก็ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ Formula One ครับ เราเปิดกล่องพร้อมกันนะครับ นี่ครับ โอ้ยเปิดยากนะครับ Driven from within make it real นะครับ เราก็เปิดกล่องครับ นี่ครับ วิธีเปิดกล่องก็จะคล้ายการเปิดประตูของรถ Formula วันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Realme จี ที เจ็ด Dream Edition Design for Intensity เดี๋ยวก็ตรงนี้เป็นตัวเครื่องครับ อย่างที่บอกนะครับแกะไปแล้วนะครับ แต่ก็กลับมาใส่กล่องเหมือนเดิมครับ เราช่วยดูในกล่องมีอะไรบ้างครับ นี่ ยกตัวชั้นนี้ออกมาครับ เราก็จะมีลิ้นชักนะครับ โอ้โหหรูหรามาเห่า นี่ครับ โอ้ย สมกับเป็น Dream Edition นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ เขียนคำว่า Realme ให้นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ เดี๋ยวนะ เราดูจากเอ่อตัวนี้เป็นยังเป็น ยู เอส บี ซี อยู่เลยอ่ะ เออ ยู เอส บี เอ อยู่เลยอ่ะ โอ้โห ผิดหวังตรงนี้นะ แล้วก็นี่ครับ ก็สายชาร์จสีดำ อะแดปเตอร์สีดำ แล้วก็นี่เคสนะครับ ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้เนี่ย คุณจะไม่ได้ตรงนี้แน่นอนครับ Formula One Team มาดูในส่วนถัดไปนะครับ ที่อยู่ในลิ้นชัก เขาให้เรามาอีก เห็นบอกว่าแม้แต่เข็มสำหรับ เอ่อ เปิดใส่ช่องใส่ซิมเนี่ย ก็ยังเป็นเข็มรูปปีก Aston Martin เลยครับ อ๋อ เป็นไม่ไม่ใช่ปีกครับ เป็นรูปรถแข่ง Formula One นะครับ นี่ครับ โอ้อะจริงๆ อยากให้เป็นรูปเอ่อปีกมากกว่านะ นี่ก็อย่างเท่ครับ เรามาดูในกล่องนี้ดีกว่าว่า เขาใส่อะไรมาอีก นี่นะครับ อืม มันเป็นหนังสือนะครับ เกี่ยวกับประวัติ Formula One Start with a Challenge เรียกว่ามันพิเศษสุดๆเลยครับ ถ้าคุณไม่ซื้อตัวนี้นะ มันคงไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมถือว่าโอเค ผมมันไม่ได้มีปัญญาไปซื้อ Aston Martin มาใช้หรอก แต่ว่าแค่มีแค่นี้แบบผมก็เป็นสุขใจแล้ว นะ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่เยอะที่สุดเท่าที่เคยให้มานะครับ แล้วเป็นไททันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ หกพัน นิตนะครับ ดิสเพย์นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็น สิบหก ROM สิบหกกิกะไบต์แล้วก็แรม เออแรม สิบหกกิกะไบต์แล้วก็ ROM สิบห้า ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ครับ โห มันสวยจริงๆนะครับ นี่เราดูเห็นจากรูปนะ เดี๋ยวเราไปดูในของจริงเลยดีกว่า ว่าตัวเครื่อง สวยขนาดไหน นี่ครับ ว้าว นี่ครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นขอบทองนะครับ สวยสุดๆ แล้วปุ่มตรงนี้เป็นสีนะครับ คือแบบรายละเอียด เนาะ ด้านบนครับลำโพง ด้านล่างลำโพงนะครับ เครื่องนี้เปิดงานมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกเพราะว่าเราจำเป็นต้อง เอ่อ ต้องเปิดประกันนะครับ แล้วก็น้องบอกว่ามันจะมีธีม ของ Aston Martin มาให้โดยเฉพาะ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ ปิด อันมาเทียบกับเอ่อ จี ที เจ็ด Pro ครับ อืม ต่อให้รัก จี ที เจ็ด Pro แค่ไหนนะครับ ก็ มาเจอ น้อง จี ที เจ็ด Dream Edition เข้าไป นี่ครับด้านข้าง จริงก็เรียกว่าแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่เคสให้ดูนะครับ ก็ โห นี่ครับ อย่างเท่ ก็นะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปให้ชมนะครับ ก็ เลือกสไตล์ โอเค นี่ ถ่ายรูป คู่กับ ตรงนี้ เนี่ยครับ คือภาพเนี่ยสวยไม่แพ้กับเอ่อตัว จี ที เจ็ด Pro นะครับ โอเคนะครับ ก็ มันอยู่นอกสถานที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เอาเป็นว่า ใครมีความเห็นสามารถคอมเมนต์ด้านใต้ในคลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ